อ่ะไปดูกับอีกหนึ่งเรื่องราวคุณต้องบอกว่าเวลามีงานศพ
ค่ะ
พอหลังจากที่เผาศพกันเสร็จแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการนั่งเฝ้าศพกันเพื่อที่จะรอในการเก็บกระดูกนะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ทางด้านของตำรวจเขาก็ได้มีการสนธิกำลังฝ่ายปกครองแล้วก็ตชด.คุณผู้ชม ก็บุกจับนักพนันไฮโลกลางป่าช้าหลังจากที่เผาศพเพื่อนบ้านเสร็จแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่นั้นได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าที่บริเวณป่าช้าบ้านท่าหนองหลวงหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านตาล อำเภอแม่สอด จังหวัดเชียงใหม่ นะคะขออภัยค่ะอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีกลุ่มชาวบ้านนั้นไปรวมตัวกันลักลอบเล่นการพนันวงไฮโล เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ เขาก็เลยได้มีการนำกำลังเข้าไปตรวจสอบพบกลุ่มชายสูงอายุ ย้ำว่าสูงอายุด้วยนะคุณ
ค่ะ
8 คนด้วยกัน แล้วก็กำลังจับกลุ่มกันล้อมวงเล่นการพนันไฮโลกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว พอเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปแสดงตัวก็แตกฮือจะหลบหนีกันคุณ
ค่ะ
แต่ก็ถูกจับกุมเอาไว้ได้ พร้อมของกลางนะคะ เป็นอาวุธการเล่นไฮโลจำนวน1ชุด แล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งค่ะ
ค่ะและจากการสอบสวนนายนิวัฒน์นะคะเจ้ามือรับพนันเนี่ยค่ะให้การรับสารภาพว่าได้รวมตัวกันเข้าไปเล่นการพนันไฮโลจริงๆโดยก่อนหน้านี้ได้มาเผาศพเพื่อนบ้านนะคะเมื่อเผาศพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้รวมตัวกันตั้งวงไฮโลเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันนะคะจนมาถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมดังกล่าวนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาว่ากระทำความผิดพระราชบัญญัติการพนันรวมทั้งฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วยนะคะ
ตรงนี้สำคัญนะคุณ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ให้มีการรวมกลุ่มกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการรวมกลุ่มกันเนี่ยจะต้องมีจำกัดจำนวนกี่คนกี่คนแต่ละจังหวัดจะมีมาตรการของตนเองนะคะ
กี่คน
และที่สำคัญเลยเลือกที่ดีเนาะในป่าช้าเลยนะคะ
ป่าช้า
เงียบสงบดีนะคะ
ค่ะ